สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ จริงๆแล้วนะคะ เมย์อัดคลิปเอาไว้นะคะ เมื่อคืน แล้วก็เตรียมที่จะลงวันนี้ แต่ว่าไม่สามารถ export ได้ เพราะว่า memory ในเครื่องเต็ม แล้วก็เลยแบบเคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ไปเคลียร์มา ลบคลิปที่เพิ่งอัดไปค่ะเพื่อนๆ เลยทำให้ต้องอัดใหม่นะคะ ตอนนี้ก็คือรีบอัด รีบอัดเลย แล้วก็เสียดายมาก เพราะว่า random เมื่อคืนเมย์ว่ามันดีมากๆเลยอะ มันเป็นเรื่องที่ฮีลใจมากๆเลยนะคะ แล้วเมย์ค่อนข้างที่จะแบบเปิด เปิดลึกเลยค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ ว่าวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลอยากที่จะสื่อสารอะไรผ่านกับเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวให้เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้บอกแล้วกันนะคะ เมย์ใช้ไพ่ไรเดอร์เวทนะคะ ในการ เปิด ดวงเพื่อนๆนะคะ ขออนุญาต เจ้ากรรมนายเวรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลเพื่อนๆอยู่นะคะ ช่วย สื่อสารอะไรผ่านไพ่นะคะ ให้บอกผ่านไพ่นะคะ ขอให้ช่วยบอกผ่านไพ่นะคะ โอเคค่ะ โอเค ในเรื่องของ เรามาดูกันนะคะ ในเรื่องของการงานไหม ในเรื่องของการงาน ตอนนี้สถานการณ์การงานนะคะ ของเพื่อนๆนะคะ จะอยู่ในรูปแบบที่เหมือนกับอาจจะเรื่อยๆนะคะ เรื่อยๆ ไม่ ไม่ได้มีอะไรหวือหวาอะไรเงี้ยนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเนาะ เกี่ยวกับในเรื่องของการงานนะคะ หรือในเรื่องของการเงินอ่ะ คุณอาจจะประสบปัญหาที่มันติดขัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ณตอนนี้คือมันก็คือนิ่งๆนะคะ เป็นอะไรที่ ที่แบบเรียบๆอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งงานที่คุณทำอ่ะ ก็เรียกได้ว่าคุณก็มีความรักให้นี่แหละนะคะ มี passion ให้กับงานนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดย เอ่อ จริงๆแล้วอะค่ะ ตัวคุณเองอะก็ เรียกได้ว่า อยากที่จะเหมือนกับทุ่มเทนะคะ เหมือนกับอยากที่จะทุ่มเท ในเรื่องของการทำงานอะ อยากที่จะตัดสินใจที่จะลงมือทำอะไรบางอย่างนะคะ ให้มันเต็มที่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่สิ่งที่คุณอะ ที่คุณยังรู้สึกว่าคุณยังไม่กล้าที่จะเริ่มต้นทุ่มเทกับสิ่งนั้นไม่เต็มที่คือสิ่งใหม่ๆที่คุณตั้งใจอะ คุณอาจจะติดปัญหาในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ คุณยังเหมือนกับยังลังเลอะ คุณยังคิด <laughs> เหมือนคุณคิดเยอะมากๆอ่ะ คุณคิด คุณคิดเยอะว่าคุณจะ คุณจะทำดีไหมอะไรเงี้ยนะคะ คุณจะลงมือทำดีไหม เอาแต่แบบคิดคิดก็เลยยังไม่ได้ทำนะคะ ซึ่งในอนาคตเนี่ยแหละ เมย์คิดว่าคุณอาจจะก็จะตัดสินใจที่จะลงมือทำนะคะ จะตัดสินใจแหละ หรือว่าอยากที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรในเรื่องของการงานอะไรเงี้ย คุณก็จะลงมือทำ แต่ตอนเนี้ยคุณ ณ สถานการณ์ปัจจุบันเนี้ย คุณได้แต่คิดอะไรเงี้ย ได้แต่คิดแล้วก็ลุ่มหลงอยู่กับสิ่งนั้นอะ เหมือนกับมี passion กับสิ่งนั้น แต่ยังไม่ได้แบบตัดสินใจที่จะลงมือทำมันได้เต็มที่อะ คือถ้าบางคนทำแล้วก็อาจจะยังแบบย่อนย่อนขาไปอะไรเงี้ย ยังไม่ได้แบบก้าวก้าวไปเต็มเท้าอะ แต่ถ้าแต่หลักๆแล้วอะดูเหมือนจะคิดเยอะมาก ยังไม่กล้า ยังไม่กล้าลงมือทำอะไรเงี้ยนะคะ สิ่งที่คุณตั้งใจอะ คุณก็อยากที่จะประสบความสำเร็จนะในเรื่องของการงานนี่แหละ อยากจะมีความมั่นใจมากขึ้นที่จะลงมือทำสิ่งใหม่ๆที่คุณตั้งใจไว้อะไรเงี้ยนะคะ ภายในของคุณอะ คุณอะก็คือเป็นคนที่เหมือนกับมีเซนส์มีสัมผัสบางอย่างที่บอกว่า เอ้ย มันจะต้องเป็นสิ่งนี้สิ ในเรื่องของการงานอะ มัน คือเหมือนคุณอะ เออ เขาเรียกได้ว่า คุณ คุณมีความชอบอะ มันมีความชอบใน ในสิ่งนั้นอะ อยู่ลึกๆอะ ว่าแบบคุณอยากที่จะทำมัน อยากที่จะเริ่มต้นทำมัน แต่ยังไม่แน่ใจว่าถ้าทำแล้วมันจะ work ไหม มันจะประสบความสำเร็จไหม อะไรเงี้ย มันคือเหมือนกับแอบซ่อนอยู่ภายในใจลึกๆ แต่ sense คุณก็บอกว่า เฮ้ย มันน่าจะ work แหละ มันน่าจะ work นะ มัน มันถ้าทำแล้วมันน่าจะปัง มันน่าจะดีนะ อะไรเงี้ยนะคะ ในเรื่องของ ของกิจกรรมงานใหม่ในสิ่งที่คุณยังลังเลอยู่อะค่ะ โดยเหมือนกับว่าเพื่อนๆรอบข้างคุณอะนะคะ ก็เหมือนกับคิดว่า เออ ถ้าคุณทำอะ คือคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถอะไรเงี้ย ถ้าคุณทำยังไงคือยังไงมันก็ต้องได้รับผลตอบแทนที่ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ย เขาก็มองคุณว่ามัน มันเป็นสิ่งที่มันน่าจะแฟร์ๆสำหรับคุณน่ะ ใน ในงานใหม่นั้นอะไรเงี้ยนะคะ เหมือนกับที่ผ่านมาคุณอาจจะถูกเอาเปรียบนะคะ ถูกเอาเปรียบจากผู้อื่นนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินอะไรเงี้ย แต่ณตอนนี้นะคะ คือเหมือนกับคน คือคนรอบข้างคนที่รักคุณนะ เขาก็มองว่าในงานใหม่เนี้ยที่คุณจะไปเริ่มอ่ะ มันน่าจะเป็นอะไรที่จะแบบไม่ คุณจะไม่ถูกเอาเปรียบนะคะ มันจะ คุณจะได้รับความยุติธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ความปรารถนาของคุณน่ะ คุณอยากที่จะเริ่มต้นนะคะ ทำมันจริงๆ ในเรื่องของอาจจะแบบอยาก ถ้าคนที่ทำงานประจำก็อาจจะเริ่มมองว่าอยากที่จะมีธุรกิจนะคะ อยากที่จะเริ่มทำธุรกิจนะคะ ส่วนตัวนะคะ หรือเริ่มแบบมองหานะคะ งานใหม่นะคะ ที่อาจจะสร้างรายได้ให้คุณดีกว่าอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าเป็นในเรื่องของ เอ่อ ในเรื่องของงานใหม่ใช่ไหมคะ แล้วก็ ในเรื่องของแบบอาจจะเป็นงานเสริมอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ โอเค สถานการณ์ตอนนี้ของคุณอะคือเบื่องานที่ทำมากๆ เพื่อนคุณคุณเบื่องานที่ทำมากๆนะคะ คุณอยากที่จะเปลี่ยนงานจริงๆนะ คือมันเป็นฟีลนั้นเลยอะคือไพ่ออกมา คุณอยากที่จะเปลี่ยนงานนะคะ อยากที่จะลองเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ อะไรใหม่ๆนะคะ คราวนี้ในเรื่องของความรักแล้วกันเนาะ มาดูในเรื่องของความรัก ตัวคุณเองนะคะ คุณกำลังเหมือนกับ ตกหลุมรักใครบางคน แอบส่องแอบมองใครบางคนอยู่นะ อืม คุณกำลังเหมือนกับตกหลุมรักใครบางคนอยู่อะไรเงี้ยนะคะ แต่คุณอะยังไม่กล้าที่จะเหมือนกับเข้าหาเขานะคะ คุณยังไม่กล้าที่จะเข้าเข้าหาเขา คุณได้แต่เหมือนกับ แอบชอบแอบมองอยู่เงียบๆอะอยู่ภายในใจลึกๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาน่ะคุณเหมือนกับไปเจอความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีอะไรเงี้ยนะคะ มีการจบจากแยกทาง มีการทะเลาะเบาะแว้งเลิกเลิกรากันไปในทางที่ไม่ดีนะคะ แต่คุณก็คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยว ส่องอยู่นานแล้วแหละ แล้วก็แบบเฮ้ยคนเนี้ยเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่ถูกใจมากๆอะคุณอยากที่จะเหมือนกับมา หยิบยื่นนะคะ อยากที่จะลงมือทำงานในความสัมพันธ์เนี้ยแหละ อยากที่จะลงมือทำงานในความสัมพันธ์เนี้ยแล้วนะคะ โดยคนที่คุณชอบอะ คนที่คุณปรารถนาก็คือ คนที่ ที่คนเนี้ยเป็นคนที่เก่งมากๆ เป็นคนที่เป็นคนเก่งมีความสามารถในเรื่องของการทำงาน แล้วก็เป็นคนที่มีเมตตาจิตใจดีนะคะ เป็นคนสวย เป็นคนที่ดูลึกลับน่าค้นหามีเสน่ห์มากๆนะคะ ภายนอกอาจจะดูแบบว่าดูขัดกับบุคลิกภายใน ภายนอกอาจจะดูแบบ มีความ เออถ้าเป็นผู้หญิงก็คือเซ็กซี่ เป็นผู้ชายก็คือหล่ออะไรเงี้ย แต่ข้างในอ่ะคือมีความเป็นแม่พระพ่อพระอยู่ภายในอะไรเงี้ยนะคะ คุณน่ะแอบแบบชอบหลงรักคนคนนี้มา มาสักพักแล้ว แล้วคุณยังไม่กล้าตัดสินใจนะคะ เหมือน ตัวคุณอะด้วยพื้นฐานอะคุณเป็นคนที่เป็นคนที่แบบแฟร์ๆนะคะ แล้วคุณก็มองคนที่คุณชอบว่าคนนี้ก็แฟร์ๆเหมือนกับคุณ มันมีความยุติธรรมซึ่งกันและกัน คิดว่าถ้าเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้กับเขาหรือเธอคนนั้นอะคุณก็จะรู้สึกว่าคุณจะไม่ได้ถูกเอาเปรียบแน่นอนนะคะ คุณคิดแบบนี้ แล้วคุณอยากที่จะเหมือนกับเข้าเข้าไปแบบเข้าหาเข้าหาคนคนนี้นะคะ เข้าหาคนคนนี้อยากที่จะแบบ หาเรื่องอะที่จะไปทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ไป อาจจะเหมือนกับ ทำงานร่วมกับเขาหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ โดยตอนนี้คุณโฟกัสที่เขาหรือเธอคนนั้นมากๆ โดยที่แบบใครที่เข้าหาคุณอะคุณก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ละคุณแบบคุณเบื่อคุณคุณไม่สนใจอะคุณเหมือนโฟกัสที่เธอหรือเขาคนนั้นคนคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้จะเป็นฟีลนี้เลย เดี๋ยวเรามาเปิดต่อนะคะว่าคนนั้นคือใครไหม นะคะ เอามาเปิดต่อเนาะ คนนั้นคือใครคะ ช่วยบอกหน่อยค่ะ อือหือ คนนั้นคือใคร อืม <gasps> อ๋อย ค่ะ เดี๋ยวเราให้ไพ่ มั่งมีสีสุขขยายเพิ่มนะคะ อืม <chuckles> คนนี้นะคะคือใครจริงๆแล้วอะค่ะเป็นคนที่เขาเรียกว่าด้วยพลังงานของเขาอะเขาก็เป็นคนที่โตมาในครอบครัวที่ เอ่อ ที่อยู่กับผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่แล้วกันเนาะแล้วก็แบบ เรียกได้ว่าถูกตามใจมาในระดับหนึ่งอะไรเงี้ยนะคะถูกตามใจถูกแบบโอ๋ถูกอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะ โตมาเนี่ยเขาก็อาจจะมีการแบบถูกกลั่นแกล้งนะคะโดนเพื่อนบูลลี่อะไรเงี้ยด้วยอะไรเงี้ยนะคะ คราวเนี้ยตัวเขาอะ ตัวเขาอะค่ะที่ที่ตัวของบุคคลที่สองแล้วกันเนาะพลังงานของเขาคือยังไงนะคะพลังงานของเขาอะก็ เหมือน เป็นคนที่แบบ เพื่อนคือคนอื่นอะชอบอยากรู้อยากเห็นเรื่องของของคนคนเนี้ย <chuckles> บุคคลที่สองอะคนที่บุคคลที่หนึ่งเอ่อบุคคลที่หนึ่งอะเขาไปส่องบุคคลที่สองใช่ไหมคะบุคคลที่สองเป็นคนที่โตมาในครอบครัวที่ผู้หญิงอะเลี้ยงดูเยอะนะคะก็ถูกถูกดูแลอย่างดีแหละนะคะถูกได้รับการดูแลอย่างดีไม่ได้รู้สึกขาดอะไรอย่างเงี้ยในช่วงชีวิตวัยเด็กที่ผ่านมาก็อาจจะมีถูกเพื่อนบูลลี่ล้อเลียนอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่า ตัว ตัวเด็กตัวบุคคลที่สองเขาก็เหมือนกับไม่ได้สนใจอะไรนะคะเป็นคนที่เพื่อนป้าข้างบ้านรักมากคือชอบชอบอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคนคนนี้นะคะแล้วก็ แล้วก็เหมือนกับความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบไม่ได้อยู่ไกลกันเนาะมันเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ห่างไกลกันนะคะอาจจะต้องแบบเอ่อแชทหากันหรือว่าโทรศัพท์คุยหากันนะคะไม่ได้แบบอยู่ใกล้ขนาดที่แบบหันหน้ามาแล้วคุยกันได้อะไรเงี้ยนะคะ โดยเหมือนกับบุคคลเนี้ยนะคะ ก็ในชีวิตอะก็ค่อนข้างแบบเจอมรสุมนะคะ ชีวิตในความขัดแย้งนะคะ กับคนอื่นเยอะแยะเหมือนต้องต่อสู้ดิ้นรนชีวิต เป็นคนที่แบบต้องต่อสู้ดิ้นรนชีวิตมาในระดับหนึ่งเลยนะคะ เอ่อ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับเชื่อในเรื่องของเวรกรรมด้วยนะคะ เป็นคนเชื่อในเรื่องของเวรกรรม ซึ่งความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ยมันเป็นอะไรที่เหมือนกับ เหมือนมันเป็นเขาเรียกว่าบุพเพอารวาสแล้วกันเนาะ เหมือนกับอาจจะเป็นสวรรค์สรรสร้างให้ได้มาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีคือเหมือนกับสวรรค์สรรสร้างให้มาได้มีโอกาสได้เจอกัน แล้วก็ได้มาทำอะไรร่วมกัน ทำกิจกรรมร่วมกัน ทำงานร่วมกันนะคะ แล้วก็มีการดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดยพลังงานของบุคคลที่สองอ่ะเป็นคนที่เหมือนกับเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีมีความน่ารัก มีความน่ารัก มีความดูใจดีนะคะ ดูเป็นคนชอบ take care ดูแลผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือพลังงานเป็นแบบนี้เลยนะคะ คราวนี้นะคะ เรามาดูกันไหมว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะ work ไหมนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันจะ work ไหม ถ้าได้มาแบบ เอ่อ สารภาพรักอะไรเงี้ย ถ้าได้มาสารภาพรักมันจะ work ไหมนะคะ ถ้าบุคคลที่หนึ่งไปสารภาพรักกับบุคคลที่สองมันจะ work ไหม work ไหมคะ สารภาพรัก อ่าฮะ ให้ไพ่เอ่อมั่งมีสีสุขช่วยบอกด้วย work ไหม อืม คือถ้าไปสารภาพรักเนาะ เอาจริงๆอะเหมือนกับมันอาจจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ <laughs> นะคะ เป็นอะไรที่ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเหมือนกับตัวบุคคลที่หนึ่งอาจจะต้องต่อสู้นะคะ เพราะว่าตัวบุคคลที่สองน่ะเขาค่อนข้างที่จะมีเหมือนกับตัวเลือกนะคะ คือเขาอะเป็นถึงแบบ เอ่อ รา ราชินีเหรียญเมื่อกี้ที่เป็นคนแบบดูดีนะคะ ดู ดูมีเงินมีทอง แล้วก็ดูอบอุ่นดูใจดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่ง เขาอะ คือคนบุคคลที่สองอะเขาแบบค่อนข้างดูแบบดูดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าคุณเข้าไปสารภาพรักเขาอะนะคะ อาจจะมีสิทธิ์ที่เหมือนกับ <laughs> กลับมานอน กลับมานอนซมนิดนึง <laughs> กลับมานอนซมนะคะ แล้วก็เหมือนกับ เอ่อ รอคอยอะเหมือนกับรอคอยอะรอคอยว่าเขาจะตอบรับแบบไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยนะคะ มันจะเป็นฟีลนี้ นะคะ เพราะว่าเหมือนกับ มันจะมีความรู้สึกว่าอาจจะแบบพอได้มารู้จักกันอะมันอาจจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยตรงปกเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะ คือตอนที่ ที่แบบเราชอบเขาอะมันก็จะเป็นอะไรที่แบบดูดีดูอะไรเงี้ยดูแบบดูดีมากๆแล้วก็รู้สึกว่า อยากที่จะไปทำความรู้จักแต่พอไปทำความรู้จักแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยตรงปกเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะ เราคุณก็จะรู้สึกเหมือนกับ คือตัวบุคคลที่สองเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ตรงปกก็ได้หรือคุณอาจจะรู้สึกกับเขาว่าคนนั้นไม่ตรงปกก็ได้นะคะดังนั้นน่ะตัว บุคคลที่หนึ่งอ่ะก็จะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจต่อบุคคลที่สองเพราะว่าบุคคลที่สองอ่ะเขาแบบมีคนเข้ามาดูแล take care เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืมเขาเข้ามาดูแล take care เยอะนะคะความสัมพันธ์เนี้ยมันก็จะเป็นอะไรที่เหมือนกับ ค่อนข้างที่จะ เป็นเวล่ำเวลาเนาะ <laughs> เหมือนกับว่าเวลาเวลานี้เป็นคือเหมือนกับอาจจะเป็นอะไรที่แบบ ข้องเกี่ยวกันในเรื่องของการทำงานอะไรเงี้ยมันถึงจะต้องได้มาคุยกันอะไรเงี้ยนะคะอาจจะเป็นเวลาเวลาว่าเวลานี้เป็นเวลาที่มันอาจจะได้สื่อสารกันอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็มีการเหมือนกับทำงานร่วมกันทำการค้าร่วมกันหรือทำธุรกิจร่วมกันก็ได้อะไรเงี้ยนะคะเป็นฟีลนี้ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบณตอนเนี้ยมันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คือเป็นอะไรที่อาจจะคุณอาจจะต้องไปต่อสู้แย่งชิงนะคะเพื่อที่จะได้หัวใจของบุคคลที่สองมานะคะแล้วคุณก็จะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในตัวเองอะไรเงี้ยนะคะเพราะคุณก็มีความเหมือนกับไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่นะคะว่าคุณจะชนะใจเธออะไรเงี้ยนะคะจะเป็นฟีลนี้นะคะดังนั้นคุณก็ได้แต่เหมือนกับ อืมนิ่งๆรอคอยอะไรเงี้ยไปอะรอคอยอย่างเงียบๆอะไรเงี้ยนะคะไป ค่ะ มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้พี่พันตาช่วยต่ออีกทีนึงไหม พี่พันตา จะเป็นไงคะ อืมฮึ เออขยายต่อดีกว่าอะไรคือเดทอะ คือตัวคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังอะตัวคุณน่ะก็คือเป็นคนที่เก่งมีความสามารถมากๆเลยนะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ยที่เมย์บอกไปอะคือคุณก็รู้สึกว่าคุณยังลังเลที่จะเข้าไปหาเธอนะคะ คุณคุณลังเลมาก เพราะว่าคุณเหมือนคิดว่าถ้า ถ้าคุณเข้าไปอะมันจะต้องมีการต่อสู้หรือว่าคุณอาจจะพอเข้าไปแล้วมันอาจจะไม่คลิกกันก็ได้นะคะ หรือว่า เอ่อคุณอาจจะต้องไปต่อสู้แย่งชิงเพราะว่าอาจจะมีบุคคลที่สองเขาอาจจะมี option เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวคุณก็อยากที่จะ win-win เนี่ยแหละอยากที่จะชนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่มันเหมือนกับว่าความรู้สึกของคุณนะคุณรู้สึกว่า อืม ถ้าเป็นความรักแบบเนี้ย คุณไม่เอาดีกว่า คุณแบบถ้าคุณจะต้องไปแย่งชิงกับคนอื่นอะไรเงี้ย คุณจบดีกว่านะคะ คุณยอมที่จะเหมือนกับเหมือนกับไม่ต้องมีแฟนก็ได้อะอยู่คนเดียวไปอะไรเงี้ยนะคะ ไม่ต้องมีแฟนก็ได้นะคะ เพราะตัวคุณอะคุณก็เหมือนกับ อยากที่จะรู้ว่าเขาอะบุคคลที่สองอะมีใครจริงๆไหมเหมือนกับมี option อื่นอะไรไหมก็อาจจะแบบมีการไปดูดวงก็ได้นะคะ ไปเปิดไพ่ ซี เอ็ม ซี หรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยเพื่อที่จะหาหลักฐานว่าเออบุคคลที่สองอะเขาว่ายังมีพันธนาการอยู่ไหมอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าตัวคุณอะก็ก็ลังเลไงว่าจะเข้าไปดีไหมหรือดีไม่ดีแล้วเข้าไปมันจะต้องไปแข่งขันกับอะไรแล้วพอเข้าไปอะนิสัยมันจะคลิกกันไหมอะไรเงี้ยประมาณ feel นี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น random วันนี้นะคะเมย์ก็ไม่รู้ว่าเป็น random ของใครนะคะ รับชมรับฟังไว้อย่างมีสติเนาะฟังไว้เป็น guideline นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เอ่อประมาณนี้เลยนะคะเอ่อไว้เจอกันนะคะวันเสาร์นะคะ เวลาสามทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่มนะคะ ในไลฟ์สด YouTube นะคะ แล้วก็สำหรับวันศุกร์นี้นะคะ ก็คือเวลาสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งเนี่ยก็คือจะมีเอ่อมี live talk ใน Open Chat ใน ไลน์ นะคะ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์นะคะ เพื่อเข้าร่วมอยู่ใน ไลน์ Open Chat ได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ